ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้าจานลงดิน
ปู่ฤาษีตอง
ตัวใหญ่ๆเด้อฮึบฮ
อือึไม่ยังระบัด
บ
สองเพิ่นสิเขียนกลับหลังบัด
หืม
ไปหนา
ไปนะ
ไปหาบ่
ไปหนาละ
ศูนย์
สอง สอง
สองศูนย์
สองศูนย์
เขียนกลับหลัง
อืม
กลับน้ำไป
อืม
ดูเดียวหล่อนๆ
สองศูนย์
หนึ่งนำเด็กหน่อยสำนัน
เออได้
อืม
โอ้ตอนตอนนั้นกับแม่ลูกอ่อนกับเด็กหน่อยมาบอกคือ
เท่านั้นน่ะ โอ้มันที่
อ่า
กัน
เอาสิบหล่อนๆทันเลยเดี๋ยวนี้มัน
นั่นอีกแล้วมักอีกแล้วมัก
อืม
สิบหลอนๆอีกแล้ว
อืม
มักจังใดก็เอาจากสั้นแหละเพราะว่า
อืม
มัน
ที่ตองนี่มาแปลก
มันที่ได้แล้วมันบ่ได้มันที่เป็นศูนย์ซะจังตัว
ฮะ
ก็ได้น้อยก็ได้หนึ่งก็ที่หล่อนๆเท่านั้นแล้ว
ๆสิบหลอนๆเออสิบหลอน
เออ
เอา
อ่ะพร้อมกันยัง
ได้ยินข่าวว่า คุณตานะครับ
ครับ
ไลฟ์สดบ่
ครับ
สวัสดีครับพญาตองสวัสดีครับ
สวัสดีคุณตาตองนะครับสวัสดี
สวัสดี
พี่ตองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ปู่ฤาษีต๋อง
อยู่ดีมีแห้งทุกคน
เมื่อกี้นี่ยินจมอหย่างก่อเห็นมานอน นอนมาหันน่ะ
นอนกำลังอันนี้เรา
กำลังสิหลับ
เออกำลังสิรับกำลังเสียบวันดอนแมบ
กำลังสิได้
เสียบ
เดียวหนึ่ง
อืม
อ่า
แมปเดียวแบบใด
เดี๋ยวหน่อยมาเอิ้นเอาของให้ยังวันเนาะ
นั่น
อืม
เด็กน้อยแบบใด
เออ
ในฝันฝันที่เสียบ
โอ้
กำลังสิเสียบ
ฝันกำลังจะ
วันนี้เสียบ
อืม
แบบอีทำนองก็คุยกันกับพระอยู่หัน
อืม
นั่งเลยนี่
อืม
อืม
นั่งแต่ว่าปากเว้ากันอยู่แต่ว่านั่นนั่นฝันเราได้เลขเรา
อ่า
ๆอืม
บอกว่าได้เลขก็เด้อเอาได้ตอนไหนได้ว่างหันละเสียไปน้อยนึงว่านั่งหลับ
อืม
เอา
แต่ว่าปากเว้ากันหูได้ยินอยู่
อืม
พอบายมาออกจ้อย
อืม
อืม
ไปบอกพูนบนเถอะโทษไปยาโสนุ่น
อืม
ให้ผู้สาวมันซื้อกันพระขี้การ
โอ้โห
บ่มี
เรียกว่าล่ะ
ก็ของถึกอยู่
ของถึงแล้วเดียว
อือ ได้แล้วว่าซั่นเนาะนั่งอยู่ทำไมสิได้ได้แล้วนั่นพุ่นเพิ่นโทรไปหาพี่น้องเพิ่นบ้านน้องม่วงพุ่น
อืม
อ่า
เขาซื้อ
ครับ
เขาก็ได้ก็ได้
มังหันฝัน กำลังสิได้เลขเด็กน้อยมากวนใจไปเดียว
ก็ได้ศูนย์ท่านตัว
จะเป็นตัวไหนสิเนี่ยเอาถ้ามันตีเลย
ว่าสิบหล่อนๆได้ทันแล้ว
ศูนย์หนึ่งเหรอเราว่า
เออก็ศูนย์
สิบ
สิบหล่น
หนึ่ง
หลอนๆอีกแล้ว
สิบหลอน
ศูนย์หนึ่งเด็กเด็กน้อยเราก็สิว่าหนึ่งเนาะ
ได้น้อยก็หนึ่ง
อืม
นี่ยังสิบเบิ่นเหรอ
บัดนี้
อันมันเอาใหม่เนี่ยมันจักว่ามันอีหยังมันบ่เห็นมันบ่หูเลยศูนย์ไปเลยนี่
กำ กำลังที่ได้เลขแล้ว
ครับ
อืม
เออ
ผีเซียวมาหาจักเทียบ่เดี๋ยวนี้
เออ ก็นั่นก็ อันนี้ก็สิบสองซะสันตัว
นั่น เอา
เอาตัวใดแน่
งวดงวดเบิ่งหัน
คันมันออกงวดนี่สิบสองงวดหลังสิบเอ็ด
ฮะ
อืม
งวดมังหัน
คำนวณไว้ล่วงหน้าเลย
เออ
วันนี้สิบสองหมดหลังสิบเอ็ด
บอกเลยบ่บ่เคยไปตัวอื่น
โอ้
อืม
นี่นี่เพิ่นหูไว้ล่วงหน้าเลย
ถ้ามันออกสิบสองมันต้องออกสิบเอ็ด
เออ
งวดมังหันว่าให้เก้าหกสี่
งวดเบิ่งหันให้เก้าหกสี่
เขียนลงดินน่ะเขียนลงดินน่ะ
เก้าหกสี่แล้วถามหาไม่ใช่แก่นเดี๋ยวยากเพิ่นว่าซั่น
เขียนลงดินอ่ะ โอ้บ่ได้มามื้อนั้นเสียดายอยู่
แล้วซั่นตัว
แต่ว่าทีมงานเพิ่นมาอยู่เด้ล่ะ
จะมาอยู
อืม่ เพิ่นได้มาแม่นบ่จำเพิ่นได้บ่นี่
ฮะ
นั่น
ผู้ใดมาเนี่ยจำได้บ่นี่
นี่
มา
ผมบ่ได้มานำทีมงานมื้อนั้น
หน้าตาดีมีแค่นี้ล่ะ
อืม
ติดภารกิจด่วน
อืมพกพาเข้ามาบ่มา
อ่า
เออ
ว่าน่ะ
บักผาเข้ามาบ่มาแล้วว่ะ
มามามา
บ่ใจเราบักผาเข้ามา
มาไปหลบอยู่สุรินทร์
นั่นนะ
ชายแดนมันดิ อ๋อเด็กไปอยู่เลาะชายแดนนไป
อ่า
หาจอบยิ่งแมนจะเขมิ้นมือใด
กำลังขี้เสียกกำลังสิได้เลขเพิ่นน่ะ
เออกำลังจะได้
ผีจังหน่อยมากวนเราน่ะ
พี่เด็กน้อยมากวน
โอ้ยเลยหน่อย
เลยศูนย์เลยตีเนาะ
สวนแฮงแล้วทีนี้
เราก็เลยศูนย์
เลยหน่อยมากวนก็เลยศูนย์เจ้า
สวัสดีค่ะ
ตัวเดียวนี่บ่
เออนี่เท่านี้แล้ว
บ่ตีเป็นอย่างอื่นแน่บ่
บ่ ไปไปบ่มีไป
ไปมึกมุ้ยลงไปเลย
บ่มีหม่องไปเลยจักสิตีไปจังได
ตัวใดก็
สิบสองก็สิบหล่อนๆว่ะ
สิบสองนั่น
เออ
สิบสองกับสิบหล่อนหล่อน
เอามาที่หลังพ่ออีหยังหลอนๆก่อน
ฮะ
มาที่หลังไหมคะหวัสดีค่ะพ่อ เจ๊ตังคนภูไทยพ่อ
อีหยังหล่อน
อีหยังได้ยินว่าอีหยังตัวใดหลอนๆบ่หัน
อืม
เนี่ยสิบหล่อนๆละตัวนึงก็สิบสอง
สิบหล่อนๆกับ
ค่ะ
ไอ้สมันละมันมีอยู่สองคนหนึ่ง
สิบ
อืม
ๆสิบสองมาเลยปู่
สิบสองก็เจ้าของ
สิบสองก็เจ้าของ
เออคนสองคน
โอ้คนสองคน
เออคนสองคนมันมีอยู่สองคนนั่น
เลยตีเป็นสิบสองพร้อม หนึ่งสอง
ปูฤาษี
เออ
สามตัวก็บ่เอาศูนย์ใส่บ่
เอาเอา
เนาะ
ศูนย์กับสิบละหล่อนเดี๋ยวตัวหนึ่งมา
บ่สามตัวแม่
สามตัว
ให้เราเตียว
หนึ่งศูนย์สองจังสี่บ่ได้บ่
ให้เราเตียวให้เราเตียว
เออ
ได้บ่
ได้
ให้เราเตียวเอง
เอา ผม
เอาตัว
เอาสาม
ว่าไปได้ไหนอันนี้ลอง
ไหนเอา
สามตัวหนึ่งศูนย์สอง
ตีเบิ่ง
สามตัวพ่อใหญ่
เอา
ตีตัวไหนครับ
เอาหนึ่งสองศูนย์นะ
โอ้เอา
สองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
เออ
เออ
เอา
เลขแปลกแปลก
ละ
เขาไปตัดขึ้นลงเอา
เลขแปลกแปลก
เออ
อืม
ถ้าออกสิบสองงวดนี้งวดหน้าบ่ต้องมาหา
เออ
ออกสิบเอ็ดเลย
ไม่ที่ได้กินกาแฟ
ซื้อไปตอนนี้เพียงสิบเอ็ดอ่ะ
เนาะ
เออ
ฮะมันออกสิบเอ็ดเนี่ย
ซื้อไว้น้ำกันเด้อเป็นหยัง
หมอมันบ่เคยออกก่อนสิบสอง
ฮะ
มันบ่เคยออกก่อนสิบสองออกรุ่นสิบสอง
เนี่ย
โอ้
เออ
ต้องสิบสองมาแล้วสิบเอ็ดสี่ต่อ
โอ้
อืมแบบมัก
ปล่อยออกมาได้
แบบจำลองมัก
ฝนตกใจ
รู้สึกไปถ่ายจัง
เก้าหนึ่งคือเก้าอย่าง
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อืมก็เก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าหนึ่ง
ที่มันบ่ออกศูนย์ อัน ออกเก้าหนึ่งอ่ะ เออ
ถ้าสิบสองมางวดวันที่หนึ่งนี่
มันมันไปทำนองเดียวกันนั่น
ถ้าสิบสองมางวดวันที่หนึ่งตุลานี่
เออ
สิบเอ็ดสิมางวดวันที่สิบหกตุลาบ่ปู่ แม่นบ่ ถ้าสิบสองมาหนึ่งตุลานี่
เออ
สิบเอ็ดมันสิมางวดวันที่สิบหก
เออ
เอามา
รู้ล่วงหน้าตัวนี้ครับ
สิบสองมาก่อน
ท่านเฮา เขียนไปหนานี่ มันได้กลับมาออกหลังที
อ่า
แล้วมาเขียนหนังสือไปทางหน้าทางหลังไปทางไหนเอา ฮะ
มาบัดนี้ยืนมาทางพี่ครับ
เขียนตัวใดไปตัวใดบ้านนี้
โดยส่วนตัว ระหว่างหนึ่งศูนย์หล่อนๆกับสิบสองคุณพ่อมักตัวใด
เอา ปูมาตัวไหนปู
ก็ มักรู้มักทั้งทั้งสองตัวก็สิบละหลอนละ
ปู่ฤาษีต๋องอ๋อครับครับ
เออมันมีอยู่ในหน่วยมันนี่เท่านั้นหนึ่ง
สิบตอนหลอน
ฮะ
เออ
สิบหลอนหลอน
เอาน้ำกันเบิดเนาะ
โอ้วันนี้ก็สิบหลายอยู่เนาะหลอนหลาย
ว่า
<laughs> หลอนมากหลาย
ผียังน้อยกวนเราวะนะ
ผีมากวนบ่พ่อ
ก็สิบสองสิบเอ
อืมหลังนอน้เสียบ
ยกำลังสิเสียบกำลังสิอันนี้แหละอ้าวมันที่เขาทำนองกันคุยกันก็หลวงพ่อแก่หรอวะกูบาทนี่วะ
กำลังสิ ค่ะ
นั่งคุยกันอยู่นั่งรับนั่นน่ะอยู่ใต้ห้องลูกไส้นั่นน่ะ
กำลังเพิ่มเพิ่ม ค่ะ
เราก็นั่งอยู่หัน
เฮ็ดหยัง
พอเสียบไปได้เลขที่นี่ เพิ่นก็เว้าแบะๆอยู่ก็ได้เลขก็ได้บัดนั้นได้เลขอีหยังก็รับว่าหันเพิ่นดอก
อืม
ค่ะ
เอา
คันมันรับแท้มันจะหงายหลังทวนน่ะคนนั่งรับแม่นบ่ล่ะ
เอา
เนี่ยปากเว้ากัน
มา
เอา
อยู่
โตนี่บอครับ คุณตา
เออนี่ละ
โตนี่ได้แม่นบอ
เออเอาเอานี่ละบักตัวนี่ละบักซิบละลอนนี่
ตัวนี้ละวันนี้สิบ
อ๋อบอกสิบ
โอ้
หลอน
ร้อน
สิบหลอน
เออ มันมันถือมาให้แล้ว
อืม
ของมันเอาเอานี่มัน บาทนี้มันมันหายมันบ่หูเมีย จังมันไม่อย่างมันจำบ่ได้เลยนะ
สิบหลอนหลอนนะคะ ปูฤาษีตองว่า
เออสิบละลอนรัด คันตีสามโตก็ สองศูนย์ศูนย์สองก็หนึ่งไปสั่น
ครับหาใส่กันเนาะครับเนาะ
เออเอาใส่กันไปมันมีอยู่เท่านั้น
สามตัว หนึ่งสองศูนย์
มันเห็นมาเท่านั้น
ค่ะ
เพิ่นมาบอกแค่นี้แม่นบอกครับ
อืม นอกจากมันบ่ได้หยังเลยต่อยอดก็บ่ได้ได้เลี้ยงดอกต่อยอดมั่วไปหมด นั่น
นั่น
อืม
อือฮึ
หืมบ้านี่นั่นว่าซั่น
อืม
จะได้นั่น
มันหันบ่เข้ากล้องหรือว่าหันมันแหงนไปไล่ใดบู
ที่มันแหงนบ่
แน่
อืมมาหาอยู่มันหาตัวเลยคันเลี้ยวไปนี่พ่อตะกี้เห็นละโงกคนนั้นนั่น
หันมันแหงนบ่นี่เซาแหงนแล้ว นั่น
มองมองกล้องไปเก่งเออพ่อตะกี้เห็น
เออ
อีหยังเห็ดละโงกของพ่ออยู่ไสพ่อ
ละโงก นั่นเครื่องปลายไม้น้ำมันนั่นน่ะ
โอ
ห่วยไม่เห็นไกล้แล้ว
เฮ้ย
ปลายปลาย
เห็ดละโงก
เออมีแต่กี่มัน
ไม้ก็มีเห็ดละโงกบาดนี้
เห็ดเห็ดละโงกออกอยู่ปลายไม้พี่น้อง
อืม
โอ้
ที่ตีตีเป็นเลขก็มีแต่ศูนย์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 อยู่หั่น
โอ
อืม
โอ้คันเล็ดเห็ด
้
เหลี่ยมแป๊บๆอยู่บ่
ละโงกออกอยู่ปลายไม้
งวดนี้จะได้กระสุนนะสนะ
เออ
ศูนย์คักศูนย์ให้เด็กหน่อย
เออ
เอา
ศูนย์ครับ
จูนจูน
ทางนี้
อยากเข้าให้อย่างครับ
พี่น้อง
เอา
เจ้าของลืมศูนย์นะเจ้าของมัน
จูนจูนจูนหนึ่งหนึ่งจูนนะคะ
บ่หลายตัวดอก
เอฟ ซี
เอาบัดนี้จะเหลือแต่อัน
โอ้ย
นี่ได้บาทนี่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม